สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทำน้ำตาลเคี่ยวนะคะ สูตรสอง หรือว่าเป็นสูตรน้ำโซดานะคะ เอาไว้ยำพวก ของทะเลนะคะ พวกซีฟู้ดที่มีกลิ่นคาวนะคะ สูตรนี้เหมาะมากแล้วก็เด็ดมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะ ใส่ทุกอย่างนะคะ ลงไปในหม้อนะคะ ตั้งไฟ ตั้งไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวจนกระทั่งเดือดค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาจะให้ความหวานแบบนุ่มนวลนะคะ หวานละมุน น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำปลา โซดาค่ะ เกลือเล็กน้อยนะ ประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี่เป็นออปชั่นเสริมนะ อันนี้จะใส่ไปหนึ่งช้อนชา ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเดือดค่ะ จากนั้นก็จะเคี่ยวต่อไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมข้นขึ้นอีกแป๊บเดียวนะคะ ไม่เคี่ยวนาน เพราะว่าเวลาที่เขาเย็นตัวลงนะ เขาจะข้นและหนืดขึ้นค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะ ก็เคี่ยวต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอค่ะ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ สำหรับน้ำตาลเคี่ยวสูตรนี้นะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ จะต้องนำไปปั่นค่ะ ให้ฟูๆ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลเคี่ยวสูตรน้ำตาลฟูของเราค่ะ สูตรนี้นะ อย่างที่บอกนะคะ เอาไปยำนะคะ พวกยำทะเลยำซีฟู้ดอร่อยมากๆค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ แล้วก็เอาไปผสมนะคะ กับน้ำยำสูตรพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่ลิงก์ไว้ให้คลิปนะคะ ในช่องคำอธิบายค่ะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ เอาไปผสมกับน้ำปลาร้านะคะ ทำเป็นน้ำยำสูตรปลาร้า อร่อยมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะข้นๆฟูๆเลยค่ะ <laughs>